มีคนเคยบอกว่าคนเราจะมีชีวิตอยู่ได้เมื่อมีความฝัน วันก็เป็นคนหนึ่งที่มีฝัน แต่บางครั้ง ข้อจำกัดบางอย่างที่เรามี มันก็ทำให้ฝันของเราเกิดขึ้นยากเหลือเกิน ชีวิตแม่ค้าขายข้าวขาหมูอย่างวัน อาชีพที่ต้องหาเช้ากินค่ำ มีคนเคยบอกว่ามันไม่มั่นคงไม่แน่นอน ถึงจะไม่ใช่อาชีพที่สบายนัก แต่สุดท้าย อาชีพนี้มันก็ทำให้วันสามารถเลี้ยงครอบครัวของวันได้ แค่เรามีวินัย เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบาย ในแบบพอเพียงของเราเอง แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ในวันที่อยากให้ลูกๆสบายขึ้น อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี วันจึงฝันที่จะมีบ้าน มันคือฝันสูงสุดของวัน แต่สุดท้าย อาชีพของวัน มันกลับมาทำลายความฝันของวันเอง พ่อ ลูกของเราก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน ทุกวันนี้เราก็จ่ายค่าห้องอยู่ทุกเดือนทุกเดือน ถ้าเรามีสินทรัพย์เป็นของตนเอง อีกหน่อยลูกของเราก็คงจะ
แม่จำไม่ได้เหรอ ที่ผ่านมาเวลาเราเข้าไปดูโครงการบ้าน แล้วเราเจออะไรบ้าง
พี่ชอบหมู่บ้านนี้มากเลยนะคะ มันเป็นหมู่บ้านในฝันของพี่เลย พี่ก็หวังว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อะค่ะ
พี่ต้องเข้าใจนะคะว่าพี่เป็นแค่แม่ค้า เงินเดือนก็ไม่มี รายได้ก็ไม่แน่นอน statement ก็ไม่มี พี่ยังคิดว่าจะกู้ผ่านอีกเหรอคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แต่เราลองไปดูกันก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก
มันจะดีเหรอพ่อ
เรามาถึงขนาดนี้แล้วนะ
The Miracle Plus ยินดีต้อนรับค่ะ สนใจโครงการของเราเหรอคะ โครงการ The Miracle Plus ของเราเนี่ยก็คือจะมีอยู่ 3 รูปแบบค่ะ มีทาวน์โฮมชั้นเดียว ทาวน์โฮม2ชั้น แล้วก็โฮมออฟฟิศ3ชั้นค่ะ ดื่มน้ำก่อนค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสนใจบ้านแบบไหนคะ
คือพี่เป็นแค่แม่ค้าขายข้าวขาหมูอะค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะกู้ผ่านไหมคะ
อืม งั้นเดี๋ยวหวานจะช่วยยื่นเรื่องกับธนาคารดูให้นะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้านำเอกสารมาด้วยหรือเปล่าคะ
รอยยิ้ม การบริการจากใจจากคุณหวาน และสิ่งที่มิราเคิลพลัสมอบให้ มันทำให้วันกลับมามีความหวังอีกครั้ง เป็นไงบ้างคะคุณหวาน ค่ะค่ะ พี่เข้าใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แม่ขาหมูจานหนึ่ง ผมสองคนเอาสมุดบัญชีมาเพิ่มเติมตามที่คุณหวานแนะนำครับ
นี่อะไรคะ
เราเอาข้าวขาหมูมาฝากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จริงๆแล้วเราสองคนตัดสินใจจะซื้อบ้านกันตั้งนานแล้ว แต่เราสองคนรู้ตัวดีว่า แต่พอพี่มาเจอน้อง น้องทำให้พี่มีความหวังอีกครั้งหนึ่ง แม้รู้ตัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ก็ตาม
เดี๋ยวก่อนค่ะ คืออย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะ หวานนะยังสู้เลย ขอแค่พวกพี่ทั้งสองคนนะสู้ไปกับหวานก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวหวานนะจะรีบดำเนินการเรื่องเอกสารแล้วก็ติดตามผลให้ ตอนนี้พวกเราเดินทางมาไกลมากแล้วอะค่ะ ขอแค่พวกพี่ทั้งสองคนอย่าเพิ่งท้อแล้วก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ
นั่นสิ คุณหวานยังสู้ แล้วเราจะไม่สู้ได้ยังไง ถึงมันจะเป็นความหวังครั้งสุดท้ายก็ตาม
รับอะไรดีคะ
หวานมาแจ้งข่าวล่าสุดค่ะ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ
บอกมาเถอะค่ะหนูหวาน พี่อะเตรียมใจไว้แล้ว
ตอนนี้ธนาคารอนุมัติเงินกู้ผ่านแล้วนะคะ
ชีวิตกับลมหายใจ และการอยู่แบบคนมีความหวัง มีความฝัน มันคือสิ่งที่มีความหมาย แม้ฝันนั้นจะยาก มันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือสุดท้าย มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ตาม แต่มันก็ทำให้เราสุขได้เสมอที่ได้ฝัน และวันก็เชื่อว่า ถ้าเรามีความพยายามที่แรงกล้า สิ่งที่เราเรียกมันว่าความฝัน ในที่สุดมันจะเกิดขึ้นได้จริง โดยเฉพาะฝันที่ Miracle Plus ค่ะ